ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนกลุ่มฝนเคลื่อนเข้า 40 จังหวัด วันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันอังคารที่ 21 มิถุนายน โดย 40 จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุดอยู่ที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ฝน 40% ของพื้นที่ รองลงมาที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ฝน 30% ของพื้นที่ จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่จะเพิ่มกำลังแรงขึ้นนะครับในวันนี้ จะพัดเข้ามาปกคลุมทะเลทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันรวมถึงประเทศไทยทางตอนบนทำให้ประเทศไทยทางตอนบนเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักบางพื้นที่และลมกระโชกแรงบางพื้นที่ จะเน้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังอ่อน คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ